มาฟาร์มเพชรสักหนึ่งชั่วโมงดูดูว่าเราจะได้เพชรมาทั้งหมดเท่าไหร่ ตอนนี้นะพี่มีเพชรอยู่ที่ประมาณ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน พี่จะ trade เออไม่ได้ trade ดิ donate เข้าไปใน clan ละกันให้มันหมดเลย จนเหลือศูนย์ อ้าวสองแสนเก้าอ่ะ donate ไปเลย อืม เรียบร้อย ตอนนี้พี่เหลือสักสิบ gem แล้ว อ่ะ พี่จะลองฟาร์มโดยใช้แอป UGPhone แบบ AFK ยาวๆเลยทุกคน ดูดิว่าเราจะได้เพชรมาทั้งหมดเท่าไหร่ ในเวลา หนึ่ง ชั่วโมง ส่วนวิธีการฟาร์มพี่นะ พี่จะไปฟาร์มใน area สุดท้ายนะทุกคน เพราะว่า area สุดท้ายเนี่ย พี่ลองฟาร์มโดยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ วิ ยี่สิบ วิเนี่ยพี่จะได้เออเพชรมาประมาณ เจ็ดพัน ถึง ห้าพัน ส่วนถ้าสมมติพี่มาฟาร์มในเอ่อในโซนของ วี พี Diamond เนี่ย พี่จะฟาร์มได้เอ่อยี่สิบ วิเนี่ยพี่จะฟาร์มได้ประมาณเอ่อสี่พัน ถึง สามพัน มันค่อนข้างที่จะน้อยนะ แถมเราไม่ได้ของ drop มาด้วย ถ้าสมมติเราไปฟาร์มใน area สุดท้าย ตรงนี้ area ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ พี่ว่าน่าจะได้ของดีกว่าไหม แถมเราได้พวก gift พวก item drop มาด้วยเนี่ย น่าจะดีกว่าเอ่อหนึ่งชั่วโมงเหรอ พี่ตีกลมๆไปสักประมาณ เก้าแสน ถึง หนึ่ง ล้าน ถ้าใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือ หนึ่ง วันเนี่ย น่าจะได้มาประมาณสัก ยี่สิบห้า เอ็ม หรือ ยี่สิบ เอ็ม เนี่ย โดยประมาณ อ่ะ ส่วนสมุดนะ พี่จะใช้เป็นนี่อย่างนี้เลยนะก็จะมี diamond แปด สามเล่ม แล้วก็ madness หนึ่งเล่ม มีสมุด fruity หนึ่งเล่ม แล้วก็ exotic หนึ่งเล่ม อ่า แล้วก็คีข้ออีกหนึ่งเล่ม ในส่วนของสมุด fruity ที่พี่เอาไปใส่ก็คือพี่จะยังไงดี boost ที่มันเป็นอ่าเนี่ยเนี่ยทุกคนเป็นส้มใช่ไหมส้มคือมันจะเพิ่มอ่า diamond เอ้ยจะหนีไปไหนนะ คือส้มเนี่ยมันจะเพิ่ม diamond ให้เราประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมถ้าสมมติพี่ boost อ่าไม่ได้ boost ดิใส่สมุด fruity เข้าไปก็คือมันจะเพิ่มประสิทธิภาพให้กับเอ่อผลไม้ของเราอีกอีกประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าดีขึ้นแต่ว่ามันก็มีข้อเสียก็คือผลไม้ของเรามันจะลดเร็วขึ้นเอ่อคูณสองใช่ไหมในส่วนของ Exotic Pet นะก็คือจะเพิ่ม damage ให้กับสัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุดของเรา หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็พี่จะใส่ในส่วนของ Critical เข้าไปอีก ก็จะเพิ่มโอกาสการติด Critical อีก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ก็จะมี damage คูณ ห้า ด้วย วิธีการฟาร์ม diamond ของพี่มันไม่ได้ยากนะทุกคน ยิ่งเราตีกล่องแตกเร็วเท่าไหร่ เราก็ยิ่งได้ diamond เร็วเท่านั้นอ่าพี่ก็เลยจะใส่ในส่วนของที่เป็นนี่ sprinkler มันจะเพิ่มอัตราการเกิดของกล่อง แล้วก็จะทำให้เราตีกล่องแตกง่ายขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ในส่วนของธงนะ พี่จะปักเป็น fortune แล้วกัน หรือว่าจะปักเป็น diamond ก็ได้ประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของผลไม้นะ ให้ boost ให้หมดนะทุกคนเอ่อแล้วแต่ทุกคนเลย ในส่วนของอุปกรณ์การฟาร์มก็มีประมาณนี้แหละ แล้วก็ สัตว์เลี้ยงนะ พี่จะใส่เป็นทีมนี้เลยอืม โดมินัสทั้งทีมโดยที่ไม่มีฮิวผสมเลย พี่จะใช้แค่ตัวธรรมดานะทุกคน ดูดิว่าเราจะฟาร์มได้ diamond เยอะไหม แต่ไปหน้าแอป UGPhone กันนะทุกคนไป พอเราเข้ามาในแอปนะทุกคนอาจจะไม่ได้เป็นหน้าต่างแบบเดียวกับพี่นะ อันนี้คือหน้าต่างที่พี่ซื้อค้างเอาไว้แล้ว ให้ทุกคนเลือกไปที่ซื้อนะ จะมีในส่วนของที่เป็นเวอร์ชันให้เลือกประมาณ สามเวอร์ชันมี ยู วี พี จี วี พี แล้วก็ เอส วี พี ที่เพิ่งมาใหม่ล่าสุดเลย และก็ สำหรับใครนะที่เพิ่งใช้ครั้งแรกเนี่ยให้ทุกคนเลือกไปที่ ยู วี พี นะ จะมีในส่วนของที่เป็นทดลองฟรี สี่ ชั่วโมงทุกคนสามารถซื้อในส่วนของทดลองฟรีมาใช้ก่อนก็ได้ แต่ว่าครั้งนี้พี่จะซื้อเป็น จี วี พี ก็พอแล้วอะพอเข้ามานะจะมีในส่วนของแพ็กเกจให้เราเลือกนะ มี เจ็ด วัน สามสิบ วัน เก้าสิบ วัน พี่เลือก เจ็ด วันก็พอแล้ว กดซื้อเลย ตอนนี้ราคาจาก สองจุดเก้าเก้า ดอลลาร์เหลือ หนึ่งจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ เพราะว่าพี่มีในส่วนของเพชรประมาณ สองร้อยห้าสิบ เพชร นี่ เป็นไงทุกคน ลดไป หนึ่ง ดอลลาร์ โดยใช้เพชร สองร้อยห้าสิบ เพชร สำหรับใครนะที่อยากได้เพชรนะให้ทุกคนโหลดผ่านลิงก์ของพี่นะ ทุกคนจะได้เพชร สี่ร้อยแปดสิบแปด เม็ด สามารถนำไปเป็นส่วนลดแบบพี่ได้เลย ก็กดหักไปเลยทุกคน หนึ่ง ดอลลาร์ หรือว่า สามสิบห้า บาทนั่นเอง กดซื้อไปเลย อ่ะ เรียบร้อย รอดำเนินการแป๊บหนึ่ง อ่ะ โอเคทุกคน เสร็จสิ้นแล้ว แล้วก็กลับไปดูในส่วนของ Cloud Phone ได้เลย พอ Cloud Phone ของทุกคนพร้อมใช้งานแล้วก็กดไปที่ Cloud Phone ได้เลยทุกคน อ่ะ กดเข้าไปเลย ปั๊บ ในส่วนของวิธีการโหลด Roblox กับ Auto Click นะ Roblox ให้เรากดไปที่ Game Center นะทุกคน กดเข้าไปเลย แล้วก็กดเข้า อาร์ พี จี นะทุกคน กดโหลด Roblox ได้เลย อ่ะ รอสักครู่หนึ่งแล้วก็กดออกมาเลยทุกคน แล้วก็ในส่วนของ Auto Click นะ ให้กดไปที่ Tool Center นะทุกคน อืม ก็กดดาวน์โหลด Auto Click ได้เลย อ่ะ ในส่วนของการล็อกอินนะ ก็ให้ทุกคนล็อกอินให้มันเรียบร้อยก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพี่ขออนุญาตตัดช่วงนี้ไปแล้วกันนะ ล็อกอินเรียบร้อยแล้วเราก็กดเข้า Auto Click ได้เลย กดเปิด Auto Click อืม อ่ะ เปิดมา อนุญาต กดออก เอา Auto Click ขึ้นมาทุกคน แล้วก็เข้า Roblox ได้เลยมาใน map และเพิ่มมาก่อนหนึ่งปุ่ม แล้วก็ตั้งเป็นหนึ่งร้อยวิทุกคน อ่ะ แล้วก็เลื่อนมาตรงที่กระโดดนะให้ไปตั้งปุ่มเมนูเป็น อ่า always นะทุกคน เนี่ยตรงนี้ ตั้งเป็น always เพราะว่าเวลาเราจะ pan พวกของอะไรพวกเนี้ยมันจะได้ pan ง่าย คือแบบว่ามันจะ pan แบบเป็นเป็นชุดเลยอะมันมันจะได้ไม่ต้องกดบ่อยทุกคน โอเค พร้อมแล้ว เออ ในส่วนของ booster พี่ boost ในส่วนของที่เป็น potion diamond มาแล้ว แล้วก็ อ่า ลืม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  boost เป็ด แล้วก็ boost อันนี้มา อ่า max มาเลย boost กระดูก อ่า สักสิบอัน boost ผลไม้ อ่า max มาเลย boost กล้วย max boost ส้ม max อ่า สับปะรดก็ max อ่า เออ มันคืออะไรว่าแตงโม เออ แตงโมก็ max เหมือนกัน เทนนิส อ่ะ ใช้มาสักยี่สิบ โอเค ทุกคนพร้อม ที่จะเริ่มจับเวลาเลยละกัน แล้วก็ pan ในส่วนของที่เป็นธง fortune อ่า ถ้า max มันก็จะเป็น สามสิบ อันใช่ไหม พี่จะใช้สักประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงก็น่าจะประมาณ สิบละมั้ง อ่ะ ไม่ใช่ pan ไปอีกสิบ อ่ะหนึ่งชั่วโมง ดูดิว่าเราจะฟาร์มได้หมดเท่าไหร่ แต่ว่าพี่จะปิดในส่วนของหน้าจอนะทุกคน ลืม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  boost damage boost damage มาด้วย แล้วก็ treasure hunt อ่ะ โอเคทุกคน ไป เอ เอฟ เค แบบยาวๆ กด auto click ไปเลย แล้วก็ออก อ่ะ แค่นี้แหละ เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีตอนประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงแล้วกัน หรือว่าเออสัก ยี่สิบ นาทีเดี๋ยวพี่จะลองเข้าไปดูใหม่แล้วกันนะว่าเราได้เพชรมาทั้งหมดเท่าไหร่ อ่ะ เอ เอฟ เค แบบยาวๆไปทุกคน ไป
After dark, I need you to pray for me. That's when I come alive. I need you to pray for me. I give myself tonight. I need you to Pray for me. That's when I come alive. I need you to pray for me. I give myself tonight. I give myself tonight. Pray for me. That's when I come alive. Pray for me. I give myself tonight. Pray for me. That's when I come alive. Pray for me. I give myself tonight. After dark, I need you to pray for me. That's when I come alive. I need you to pray for me. I give myself tonight. I need you to pray for me. That's when I come alive. I need you to pray for me. I give myself tonight. I give myself tonight. Pray for me. That's when I come alive. Pray for me. I give myself tonight. Pray for me. That's when I come alive. Pray for me. I give myself tonight.
I met a superhero, I lost her, I want her back. She did things to me that no one else could, and I miss that. Oh, oh, don't wanna talk about it. Oh, oh, I was so wrong about it. Oh, oh, can't do a thing about it now, now. 'Cause they say if you love her, let her go. And they say if it's meant to be, you'll know. Oh, I met a superhero, I lost her, I want her back. She did things to me that no one else could. I miss that. Yeah, I met a superhero. I lost her. I want her back. She did things to me that no one else could. I miss that. I miss that. I met a superhero. I met a superhero.
อ่ะผ่านมาประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วได้มาประมาณเออเดี๋ยวนะยังไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเลยเหลือประมาณสิบกว่านาทีทุกคนจะถึงหนึ่งชั่วโมงมันจะถึงหนึ่งล้านแล้วว่าเอออ่ะก็เกือบหนึ่งล้านทุกคน เอ เอฟ เค ประมาณหนึ่งชั่วโมงได้หนึ่งล้าน เอ เอฟ เค ไว้ประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือหนึ่งวันเนี่ยได้ประมาณประมาณเอ่อยี่สิบสี่ล้านหรือยี่สิบสี่ เอ็ม เลยอ่ะ อู้ก็ถือว่าเยอะนะอ่ะโอเคประมาณนี้ละกัน อ่ะโอ้ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวเอาคลิปหน้าไม่ค่อยไม่เล่นแบบแล้วกันนะคลิปหน้าเดี๋ยวพี่จะมาหาในส่วนของ Shiny Relic ต่อแล้วกันอ่ะงั้นก็สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้แล้ว มีไม่ได้แล้ว